ตอนลุงลุงทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเองแต่ถ้าเห็นแก่ตัวเหมือนเอาน้ำใส่กระป๋องถ้าน้ำคือบำนาญเดือนละสามหมื่นค่าบรรยายถ้ารัฐบาลชั่วโมงละพันสองเอกชนพันห้าถึงห้าพัน ถ้าน้ำคือความสุขกระป๋องคือความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมากกระป๋องใหญ่เห็นแก่น้อยกระป๋องเล็ก โอเคไหม ทุกวันนี้ลุงลงจากเตียงปั๊บเราคว้ากระป๋องแห่งความเห็นแก่ตัวลงจากเตียงแล้วเอาความสุขใส่ตัว ถ้าลุงมีเงินเดือนความสามารถประสบการณ์ในการเติมความสุขให้ตัวเองได้วันละสี่หน่วยแต่ลุงเห็นแก่ตัวหกหน่วยเอาน้ำสี่หน่วยใส่กระป๋องจุหกหน่วยใส่อย่างไรก็ไม่เต็ม ไม่พอสักทีลุงอาจจะ over treat over charge และ over investigate คนไข้เพื่อทำให้กระป๋องใบใหญ่ๆของลุงเต็มซึ่งมันบัดซบ แต่ถ้าหลานโชคดีรู้วิธีลดกระป๋องให้เหลือสี่หน่วย ในขณะที่รายได้เราเท่าเดิมเลยความสุขเท่าเก่าแต่ใส่ไปในกระป๋องที่เห็นแก่ตัวน้อยลงวันนั้นเราเต็มอิ่มปิติเราจะไม่ละเมิดใครถึงแม้คนอื่นไม่ได้ประโยชน์จากเราแต่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจริงไหม แต่ถ้าใครโชคดีได้มาเรียนหมอศิริราชแล้ว แล้วรู้วิธีลดกระป๋องให้เหลือสามหน่วยครึ่งในขณะที่เราเติมความสุขให้เองได้วันละสี่หน่วย วันนั้นนอกจากเต็มว่ามันยังล้นไปหาชาวบ้านโดยเราไม่เสียอะไรเลย เราจะเต็มอิ่มปิติตลอดรับรับตื่นตื่นเราก็เต็มได้ โอเคนะเพราะฉะนั้น รถที่ลุงฝันจะขับไปทั้งชีวิตคือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งรายได้แต่ละเดือนขณะนี้ลุงเกินหกหลักถ้าลุงผ่อน บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้สบายขับมาจอดที่เขื่อนท่าทุ่งนาลงมาบรรยายเก๋มากโหลุงหมอขับ บี เอ็ม มาบรรยายให้พวกเราฟัง แต่ถ้าลุงต้องผ่อน บี เอ็ม ทุกเดือนบรรยายเสร็จวันนี้ต้องขาย เอ็ม พี สาม โอเคไหมเพื่อ maintenance ค่าผ่อน แต่ลุงเลือกที่จะขับ Mazda สามซึ่งซื้อเงินสดเมื่อ สามปีที่แล้วแปดแสนกว่าตอนนั้นลุงซื้อปั๊บลุงเหลือเงินประมาณ สี่ห้า แสนเท่านั้นเองชีวิตที่ลุงมีขนาดรับราชการมาขนาดนี้มีแค่นี้ แต่ลุงมีความสุขมากเพราะลุงไม่เป็นหนี้ใครเลยเพราะนั้นค่าบรรยายส่วนหนึ่งก็มาทำ เอ็ม พี สาม ดี วี ดี และทำเทปลุงทำไปทั้งหมดเกือบสองล้านมาจากค่าบรรยายหมด ค่าบรรยายส่วนหนึ่งไปไหนครับมูลนิธิครับ ลุงเป็นหมอที่ไม่เคยเช็ดน้ำเหลืองคนไข้เอดส์เลย แต่พระท่านทำลุงต้อง สนับสนุนท่านจริงไหม ลุงเกิดมาไม่กำพร้าพ่อแม่ ลุงต้องช่วยเด็กกำพร้าลุงเกิดมาครบสามสิบสองลุงก็ช่วยเด็กพิการจบเลยทั้งหมดมาจากค่าบรรยาย แล้วนี่ ลุงจะไม่รับค่าบรรยายเดี๋ยวก็เกรงใจลุงเห็นไหม ลุงก็ตั้งใจแล้วว่ามาบรรยายนอกสถานที่ที่ศิริราชเนี่ย ลุงจะให้ค่าบรรยายครึ่งหนึ่งกลับไปสู่มูลนิธิ โอเคไหมแล้วส่วนหนึ่งก็คือให้พี่ๆเขา นี่ถ่ายไว้ป่ะนะถามจริง ทำให้สักชุดหนึ่งได้ไหม เกิดตายกระทันหัน <laughs> เพราะนั้น ส่วนหนึ่งจากนี้ก็ให้พี่เขาช่วยไปเป็นค่าใช้จ่ายในการทำส่งให้ผมหน่อยได้ไหม ขอไปหลายรุ่นแล้วไม่เห็นส่งสักรุ่นหนึ่งนะฮะก็ เพราะนั้นถ้าลุงบอกลุงไม่รับค่าบรรยายปั๊บอาจารย์จะรู้สึกเกรงใจเจ้าหน้าที่จะเกรงใจแต่ลุงรับมาครึ่งหนึ่งก็มาทำสิ่งเหล่านี้ได้โอเคไหมแต่ถ้าไปบรรยายศิริราชเนี่ยเดือนวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยลุงจะไปบรรยาย นะรู้สึกจะปีอื่นไม่ใช่ปีนี้ ถ้าไปบรรยายที่สถานที่ลุงจะยกให้ให้รุ่นไปเลย เป็นกองทุนสำหรับรุ่นเขา โอเคไหมเพราะนั้นเพราะลุงมีเหลือเฟือแล้วนี่ แล้วไอ้ไอ้ไอ้ทั้งหมดเนี่ยล้นไปตามมูลนิธิด้วยแล้วมันก็ล้นไปไหนอ่ะเป็นเป็นเครื่องฉายนะเครื่องฉายนี่เขาซื้อในค่าบรรยายซื้อนะ ทั้งหมดที่ล้นมาทั้งหมดเนี่ยค่าบรรยายเพียวๆไม่เคยเอาบำเหน็จบำนาญไปล้นไปให้สาธารณกุศลแม้แต่บาทเดียวทุกบาทตังที่หามาได้รับบำเหน็จบำนาญเอาไว้กินไอติมนวดและคาราโอเกะหมดโอเคไหมตกลงลุงเป็นคนเสียสละหรือเปล่าไม่เลยลุงทำทุกอย่างเพื่อใคร แต่ถ้าเห็นแก่ตัวไม่พอแต่ถ้าลดความเห็นแก่ตัวมันจะลดไปหาคนอื่นโดยเราไม่เสียอะไรลุงจึงเป็นหมอที่โชคดีมากไม่มีคำว่าน้อยใจในพจนานุกรมชีวิตเลย เพราะลุงไม่เคยเป็นหมอที่เสียสละ เวลาลุงดูคนไข้เนี่ย ลุงจะมีความสุขที่เขาตาม แล้วเราอยู่เวรเราลงไปดูด้วยตัวเองนึกออกไหมฮะท่านสอนให้เด็กว่าเฮ้ยความสุขของเองคือเวลาเขาตามเนี่ยเองไปดูด้วยตัวเองนะอย่าสั่งทางโทรศัพท์แล้วนอนนะเพราะถ้าทางโทรศัพท์แล้วนอนเสี่ยงมากถ้าเกิดตายขึ้นไปเองถูกฟ้อง ถ้าเองไปดูด้วยตัวเองแล้วเองไปดูได้ดูแลอย่างดีแล้วเขาเกิดเกิดตายนอกจากเขาไม่ฟ้องแล้วยังขอบคุณว่าหมอดูแลเต็มที่ทั้งหมดทำเพื่อตัวเองหมดเลยเข้าใจไหมที่ลุงมีวันนี้เพราะลุงแขวนความสุขไว้กับโอกาสที่ทำได้ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องดีงามและเหมาะสม และทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่พอลดความเห็นแก่ตัวปั๊บมันจะล้นไปหาคนอื่นโดยเราไม่เสียอะไรเพราะนั้นการลดกระป๋องแห่งความเห็นแก่ตัวใช้ความรู้ลดไม่ได้ รู้มากรู้มากรู้มากโกมากต้องใช้ปัญญาและศรัทธาเท่านั้นและที่คือนวัตกรรมเดียวในโลกที่ สามชั่วโมงครึ่ง คนพุทธได้ปัญญาไหมครับ คิดกับคิดได้ศรัทธาไหม โดยไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาฉะนั้นลุงไม่เคยคิดว่าลุงจะมีชีวิตอยู่จนเห็นภาพอะไร ภาพ สังคมมนุษย์ที่กำลังเหลวแหลกอยู่ เด็กไทยยี่สิบสามคนไปรุ่นผู้ชายลุมโทรมเด็กผู้หญิงสองคนได้ และ เด็กผู้หญิงสองคนตบกันเพื่อแย่งผู้ชายแล้วถ่ายคลิปแล้วมีคนยืนล้อมโดยไม่ทำอะไร ตกลงเรือมนุษย์ที่ลุงอาศัยอยู่เนี่ยเต็มไปด้วยรอยรั่วนะ เห็นไหมลุงเคยอึดอัดเป็นห่วงเป็นทุกข์เดี๋ยวนี้ไม่เลยลุงอยากให้ทุกคนออกจากห้องนี้แล้วโล่งใจเหมือนลุงเพราะลุงมีกฎสามข้อหนึ่ง ลุงจะไม่เจาะรอยรั่วใหม่ให้เรือลำนี้ หลานๆทุกคนโอเคนะอย่าใช้คำว่ามันเลวได้กูก็เลวได้นะ ถ้าอย่างนั้นโลกชิบหายเลย อันที่สองรอยรั่วใดใกล้ตัวช่วยกันอุดได้ไหมทำไมลุงอยากให้หลานเอา เอ็ม พี สาม ไปฟังอ่ะเพราะถ้าฟังแล้วดีก็ส่งต่อให้เพื่อนต่อเห็นไหมมันจะได้ช่วยกันอุดรอยรั่วคนละรู อย่างน้อยก็ยังทำให้เรือล่มช้าลงแต่ขณะที่เรือยังไม่ล่มลุงสร้างชูชีพไว้แล้ว ชูชีพนี้ประกอบด้วยสติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและสายกลางตอนเรือยังไม่ล่มมันจะป้องกันไม่ให้ใครมาทำร้ายลุงลุงดำเนินชีวิตแบบนี้มีคนหมั่นไส้มีคนอิจฉามีคนใส่ความลุงก็มีนะ แต่เขาทำอะไรลุงลำบากมากโอเคไหมเพราะห้าข้อนี้มันเป็นกรอบป้องกันแต่วันหนึ่งถ้าเรือล่ม ห้าข้อนี้ก็จะพยุงไม่ให้ลุงจมน้ำตายเอาแค่นี้พอ มีคำถามไหมครับเพราะมันเกินเวลามาห้านาทีแล้วตกลงไม่ต้องร้องเพลงแล้วกันนะ มีคำถามไหมครับ จะฟังหรือเปล่าเพลงอะ ได้ไหม อ้าวใครฟังเพลงอะไรยกมือคนแรกได้ครับได้แล้วได้ได้เลือกเลย อ่าไม่ยกไม่ร้องนะเว้ย นะครับ ฝนตกฮะ เอาใจสั่งมาแล้วกันมันอยู่ในมันอยู่ในไฟล์นี้เอาใจสั่งมาแล้วกันนะครับ ใจสั่งมา เอาเวอร์ชันไทยหรืออังกฤษครับ อ่า The Call from my heart ใจสั่งมา <coughs> ดังอีกนิดได้ไหม If you're passing by and hear this song, I am sure that you must know it's me who sing this song as loud as it can be, 'cause I want you to hear me say the reason why I keep on calling you. It's because I cannot keep you away. I should have known you never loved me like I do. Don't even want to hear me say ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทษ ไม่ทำหน้าอย่างเงี้ย ชอบว่ะถามจริง ทำหน้าเหมือนเมื่อไหร่จะจบสักทีวะ เดี๋ยวคอยดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะจะเห็นว่าเราสามารถจะให้ความงดงามทางภาษากันได้ไหม เราไม่ได้แปลตรงๆนะแต่ว่าความหมายมันจะอยู่ในกรอบที่มันลงตัวพอดีได้ นี่คือความจริงความดีและ ความงามที่เราจะต้องจัดให้ลงตัวกับเรา That's why I sing this song to make you understand. That's all the call I called from my heart. Oh, please forgive me, dear, for keep on wasting your time. Promise I'll never call you again. และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนตัวดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ And there's one word you can't never hear me say. I know you can guess. I love you, oh yeah. ลุงอยากจะพูดแทนอาจารย์ทุกท่านว่า we love you โอเคไหมขอให้เป็นลูกศิษย์ที่ดี เป็นหมอที่ดี เป็นมนุษย์ที่มีความสุขด้วยสติปัญญาศรัทธากุศลกรรมสายกลางขอให้มีความสุขทุกคนครับผม นี่ครับ ขอโทษนะครับ กินข้าวเร็วหน่อยนะครับ เชิญครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ทางเรานะคะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ก็มีของที่ระลึกที่จะมามอบให้กับพลอากาศตรีบุญเลิศจุลเกียรติด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงสุนันทาฉันทการค่ะ อาจารย์เชิญค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมถ่ายรูปหมู่พร้อมกันที่ด้านหลังนะคะ เรียนเชิญอาจารย์บุญเลิศถ่ายรูปหมู่ด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวผม ผมมอบ อันนี้เป็น ดี วี ดี ที่ทำไว้เผื่อเผื่อตายกระทันหันนะฮะตอนนี้ มอบให้ท่านจ่ายไปด้วยแล้วก็
เราโชคดีที่เราได้ฟังจริงนะคะ
โอ้ขอบคุณครับแล้วก็ยังไงก็ขออาจารย์ถ้าใครต้องการเอาไปไร้ก็เอาไปได้ได้เลย อ๋อครับ ครับ ครับ เดี๋ยวจะมีแผ่นอื่นแถมให้แล้วใครที่เมื่อกี้
ค่ะ
ยกมือ มารับได้เลย โอเคนะจะให้ทุกคน ที่ยกมือและพวกที่หน้าด้านเท่านั้น โอเคไหมถ้าถ้าไม่ยกแต่อยากได้จริงลุงให้โอเคไหมในฐานะหลานแท้ๆ โอเคนะแล้วอาจารย์ท่านใดที่ยังไม่ได้เจ้าหน้าที่ท่านใดที่ยังไม่ได้ยินดีหมดเลยโอเคนะครับ โอเคจะถ่ายรูปหรือเปล่า
ค่ะน้องๆคะเดี๋ยวเราลุกไปรอถ่ายรูปกับอาจารย์ที่ด้านหลังเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะได้ทานข้าวกันเร็วๆ
โอ้พอเขาอยู่นี่